ปังมา talk สวัสดีครับ
ปังมา talk สวัสดีครับ
แล้วก็พบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ กับรายการปังมา talk ครับ กับการพูดคุยทัศนคติเรา 3 คน
อืม
3 สไตล์นะครับผม
อืม ครับ
และหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือการทำธุรกิจเนี่ยทำไมต้องทำ CRM
อ่าเป็นหัวข้อที่ดีเลยเนาะ
อืมอ่า
ครับผมพี่หยกครับพี่ทำไมทำธุรกิจเนี่ยถึงต้องทำ
อ่า
CRM
อืม
CRM คืออะไรพี่หยกลองอธิบายคนดูหน่อย
อ่ะโอเค ต้องบอกง่ายๆก่อนละกันบางคนเนี่ยยังไม่รู้จัก CRM เลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
CRM เนี่ยมันเป็นตัวย่อนั่นเองนะครับตัว C เนี่ยก็มาจาก Customer
อือหือ
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าลูกค้านั่นเอง
ครับผม
ตัว R Relationship
อ่า
อืม
ก็คือความสัมพันธ์
อ่
ครับผม
ครับ
า
ส่วนตัว M ก็คือ Management การจัดการ
อ่า
ครับ
ว่าง่ายๆเลย CRM เนี่ยมันก็คือการบริหารการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้า
อ่า
อ๋อ
ให้ลูกค้าได้เกิดความรักหรือแม้แต่กระทั่งเราเนี่ยมีความเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรแบบไหนยังไงรู้อินไซต์ลูกค้านั่นเอง
นะครับ อืม
อ่า
ถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น หลายๆธุรกิจเนี่ยเขาจึงต้องมีการโฟกัสที่ CRM ด้วย
ก็การ CRM นะครับก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยในยุคการตลาดใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีใครรู้จัก
อืม
เนาะ
อ่า
พอการตลาดมันเริ่มดุดันขึ้น
อืม
คนเริ่มแข่งขันกัน
คู่แข่งเยอะขึ้นเนาะ
คู่แข่งเยอะขึ้นคนเริ่มแข่งขันกันมากขึ้นเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ที่ลึกซึ้ง
อ่า อืม
ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
สุดท้ายก็คือทำยังไงล่ะให้ธุรกิจเนี่ยเดินต่อไปได้เนาะก็จะหากลยุทธ์มาต่างๆนานา
ครับ
เช่นการทำ CRM การโทร upsell cross sell
อืม
อื
downsell ต่างๆ
ม
อืม
คือเยอะมากเราก็จะได้เรียนรู้การตลาดในรูปแบบใหม่ๆกันเยอะมากเลยทีนี้ก็จะมีพี่ๆบางท่านเพื่อนๆบางท่านเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักว่าการทำ
ฮะ อืม
CRM เนี่ยมันคืออะไรมันทำแบบไหนยังไงเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดกันนะครับ
อืม อ่า
อ่า
เกริ่นก่อนว่า CRM เนี่ยนะครับทำไมเราถึงต้องสานสัมพันธ์ management ความสัมพันธ์กับลูกค้าของแบรนด์เราให้แน่นแฟ้นมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดแบรนด์ที่1 ทำแบรนด์ที่2ไม่ทำแบรนด์ที่1ก็
อ่า อ่า อืม
ครับผม
จะได้เปรียบแบรนด์ที่2 อยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยรู้
อืม
insight รู้ความต้องการสนิท
อ่า
อืม
กับลูกค้ามากกว่าลูกค้ารักเขามากกว่าเพราะว่ามีการสื่อสารพูดคุยกันตลอดเวลา
อ่า อ่า
อ่า
นะ
อ่าใช่ครับ
เรื่อยๆเลยระยะเวลาที่เขาใช้บริการหรือผลิตภัณฑ์ตัวของแบรนด์เนี่ยก็จะมีการสื่อสารกันตลอดทำให้ร้านที่1เนี่ยได้เปรียบร้านที่2แน่นอนเพราะฉะนั้นการ
ครับ
CRM เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคสมัยนี้
อืม
เพราะว่าการที่เราหาลูกค้าใหม่เนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปใน EP แรกๆเลยว่าการหาลูกค้าใหม่เนี่ยมีต้นทุนในการหาลูกค้าค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว
ครับ ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลยุทธ์ CRM ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยู่กับเราไปได้ให้นานที่สุด lifetime value ให้ได้สูงที่สุด
อ่าไลฟ์วัยรุ่น อืม
มูลค่าต่อหัวของลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดให้เขาสเปนเงินจ่ายกับเราได้นานที่สุดได้เยอะที่สุด
อืม อืม
นะนั่นแหละเลยมีกลยุทธ์การทำ CRM ขึ้นมาการทำ CRM เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทำให้เราเนี่ย
ใช่
ได้เปรียบคู่แข่ง
อืม
ในอุตสาหกรรมเดียวกัน
ครับ อ่า
หรือการบริการหรือผลิตภัณฑ์เดียวกันนั่นเองนะครับ
อืม
หรือว่าจะ พูดง่ายๆเลยนะครับพี่ก็เหมือนกับการทำ
อืม
CRM เนี่ยในเชิงปฏิบัติเนาะ
ครับผม
มันก็คือการเก็บข้อมูลลูกค้า
อ่า
เก็บข้อมูลทั่วไปของลูกค้าข้อมูลการติดต่อ
ครับผม อืม
พฤติกรรมการซื้อสินค้า
อ่า
แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวางกลยุทธ์การ
อืม
ครับ
ตลาดว่าเอ้ยเราจะขายยังไงให้เขาอยู่กับเรายังไง
อืม
หรือถ้าเกิดพูดให้มันง่ายกว่านั้นอีกยกตัวอย่างง่ายสุดเลยใกล้ตัวสุดเลย
ครับผม ครับผม
ก็คือตัวระบบของเรานะครับใน Zonepang ที่จะมีการทำ CRM ด้วย
อ่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น Broadpang Pumpang แทบทุกตัวของเรามี CRM หมด
อืม
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการโทรไปถามว่าพี่มีปัญหาอะไรไหมคะแบบว่ามีต้องการให้ช่วยตรงไหนหรือเปล่า
อืม อือหือ
อืม
หรือว่าใช้แล้วเป็นยังไงอยากได้ฟีเจอร์ไหนเสริมไหมอะไรพวกเนี้ย
อื ม
ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมีเยอะมากเลยนอกจากทำให้เรารู้ตัวเองเนี่ยว่าระบบเราบกพร่องตรงไหน
ครับผม
อ่า
ครับผม
ต้องปรับแก้ตรงไหน
ครับ
บางครั้งอาจจะได้บางฟีเจอร์ที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มเข้ามาด้วย
อืมซึ่งทีมงาน
อืม
feature ต่างๆนั้นนะทีมงานเราอะไม่ได้คิดขึ้นมาเองด้วยซ้ำบาง feature แต่ว่าดันเป็นลูกค้านั่นแหละเป็น
อ่า
ครับผม
คนบอกทีมงานของเรานั่นเองเนาะ
ครับ
อืม
เออ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับพี่นอกจากเรื่องของการแก้ปัญหา
ครับ
อืม
เรื่องของฟีเจอร์ใหม่ที่เราได้รับ
ครับ
ครับ
ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยเราดูเป็นคนพิเศษจังเลยแบบว่า
อืม
อืม
มีน้องแอดมินน้องแตมเนี่ยโทรมาหาตลอดเลยว่าพี่คะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อืม อืม
อืม
เวลาเราเป็นคนได้รับเองเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยสำคัญจังเลย
อืม
อ่า
แล้วเราอะทำตัว CRM เนี่ยค่อนข้างลึกมากเลยนะ
อืม
เราจดแม้กระทั่งชื่อเล่น
อืม
พี่อั้นพี่วิวพี่เต๋าอะไรเนี่ยเราจดหมดเลยบางทีจดแม้กระทั่งพี่อั้นสะดวกโทรหลัง
อืมอืม
2 ทุ่ม
อ่า
อ่า
พี่วิวช่วงนี้ทำงานอยู่ยังโทรไม่ได้
รู้พฤติกรรมลูกค้าเลยเนาะ
รู้เลยแล้ว
อ่า
อืม
เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะไม่พยายามโทรไปแล้วให้มันเป็นการโทรหนักๆรบกวนแบบ
รบกวนอืม
อื
ว่าโทรมาทั้งวันโทรไม่ติด
ม
ครับ
โทรอีกแล้วโทรอีกแล้วโทรอีกแล้วย้ำอยู่
ครับ
อืม
งั้นเหมือน call center
เพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะ
เรา ไม่ทำอย่างนั้น
ต้องระวังต้องระวัง
เรา
ใช่
จะโทรไปเพื่อติดตามเนาะไม่ได้ทวงหนี้
เราเพื่อติดตาม
อ่าใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่าเรามาทวงหนี้แล้วก็จะตะเพิดหนีเราไปเลย
ใช่ครับผม บล็อกเราไปอีกเรื่องใหญ่เรื่องโตอีกทีนี้
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยเนี่ยแหละเรื่องเหล่านี้ทำให้รู้สึกว่าการทำ CRM เนี่ยค่อนข้างสำคัญกับการทำธุรกิจมากเพราะว่า
อืม
อืม
เรารักษาลูกค้าเก่าไว้ได้ก็จากพวกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยพี่
อื
อืม
ม
แล้วอย่างของพี่บิ๊กอะครับพี่นอกจากเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยเรื่องแบบว่าลูกค้าได้ความสัมพันธ์ที่ดีเรื่องฟีเจอร์เรื่องอะไร
ครับ อืม
อืม
การทำ CRM เนี่ยในเชิงธุรกิจนะพี่
ครับ
ครับ
มันมีข้อดีอย่างอื่นอะไรอีกบ้างไหมพี่
จริงๆจริงๆ main หลักของมันนะมันก็คือมีอยู่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์
ครับผม
อืม
ลูกค้ากับแบรนด์ให้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น
อืม อืม
ครับ
ระยะห่างของแบรนด์กับลูกค้าก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการรักษาฐานลูกค้ากลุ่มเก่าๆกลุ่มเนี้ย
อืม
ให้ได้นานที่สุด และนั่นก็คือยอดขายของธุรกิจนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสนิทกับลูกค้าได้มากแค่ไหน ลูกค้าก็จะบอกต่อแบรนด์ของเราทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเซลล์อีกหนึ่งคนของเรา
ครับ
อืม
อันนั้นคือจุดสุดยอดของการทำธุรกิจก็คือว่าลูกค้าถึงขั้นบอกต่อ แบรนด์เราเป็นเซลล์ให้เราอีกหนึ่งคนซึ่ง
อืม
หลายๆธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยก็ทำกันทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นการรักษาฐานลูกค้าการทำ CRM การเว้นช่องว่างระยะความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดแนบแฟ้นกับลูกค้ามากขึ้นเนี่ยทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงนั่นเองครับผม
อืม ครับผม
แล้วก็นอกจากที่พี่บิ๊กพี่อุ้มพูดแล้วเนี่ยการ CRM เนี่ยก็ยังช่วยสามารถที่จะเพิ่มยอดขายหรือสร้างโปรโมชั่นต่างๆได้เพราะว่าเกิดจากการที่เราได้มีการพูดคุยกับลูกค้าได้มีการสื่อสารรู้ว่าลูกค้าชอบแบบไหนสมมุติว่าเรามี
อืม อ๋อ
product สักหนึ่งตัว
อืม
เราขายไปเรามีการ
ครับผม
CRM ถาม feedback นู่นนี่นั่นกับลูกค้าตลอดเราจะรู้ว่าเฮ้ยความต้องการของลูกค้ามีอะไรบ้าง
อ่า
อ่า
บางครั้งเราอาจจะออก product ที่2บวกเป็นโปรโมชั่นคู่กับ product ที่ 1เพื่อขายเป็นแพ็คคู่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ก็ได้ผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่เห็นมาเนี่ย
อืม
ครับ
เจ้าของธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่ง CEO บางท่านหรืออะไรเงี้ย
ครับผม
เราไม่ได้ที่จะริเริ่มโปรเจกต์ริเริ่ม product นำสินค้าเข้ามาขายได้ด้วยตัวเอง 100% หรอก
อือหือ
อืม
มันจะมีเขาเรียกว่ามี insight จากลูกค้า
อืม
อย่างเช่นเราขาย product หนึ่งอยู่มีการพูดคุยสอบถามกับลูกค้าติดต่อติดตาม CRM อยู่ตลอดก็จะมีลูกค้าที่ให้ไอเดียเรามา
ครับผม อ่า
จริงอันนี้จริงเลย
เช่น หลังจากที่โทรคุยเรียบร้อยมีสินค้าตัวนี้บ้างไหมพอถามบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยเราก็จะจับมาเป็นประเด็นว่าเฮ้ยมีคนถามถึงสินค้าตัวนี้เยอะ
อ่า อืม
เราจะเอามาทำยังไงกับมันได้บ้าง
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าเราได้ไอเดีย
อ่า
ในการทำธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งได้เลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การ CRM ไม่ใช่เพียงแต่ว่าโทรติดตามสอบถามดูแลแค่อย่างเดียวเท่านั้นอาจจะมีมุมไอเดียตรงเนี้ย
อืมในการเก็บ Data ข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าบอกเรามาเนาะเพื่อที่จะไปต่อยอดธุรกิจ
เอา ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อืม ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ทำตรงนี้เลยเนี่ยสมมุติว่าผมขายสินค้าแรกไปแล้ว
อืม
แล้วก็มาคิดต่อว่าเอ้ยจะเอาอะไรมาขายเป็นอย่างที่สองดี
อืม
อืม
ก็ต้องไปทำ
อืม
research ดูตลาดดูอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำ CRM มาแล้วสถานการณ์เป็นอย่างที่พี่หยกบอกเนี่ยจบเลยเหมือนเรารู้อยู่แล้วอะว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยมีคนซื้อแน่นอนเลย
อ่า
ใช่ครับแล้วประเด็นก็คือว่าการ
อ่า
research เนี่ยบางทีเนี่ย research ได้ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะทำให้ข้อมูลผิดเพี้ยนไปด้วยแต่ถ้าเกิดเราทำ
อืม
CRM เนี่ยนั่นคือกลุ่มลูกค้าของคุณอยู่นะ
ครับผม
มันจะได้ข้อมูลลูกค้าที่สมบูรณ์มากที่สุด
อ่า
ในการเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจเพราะว่านั่นคือลูกค้าของเราอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
อ่า
อืม
พูดง่ายเลยก็คือมีคนพร้อมซื้ออยู่แล้วอะสินค้าเนี้ยแค่เราเอามาขายเราเอามาทำต่อ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลจากลูกค้าตรงนี้เนาะจากการพูดคุยจากการสื่อสารเนี่ยทำให้อย่างที่พี่บิ๊กบอกเลยคือทำให้ lifetime value
อืม
การจ่ายเงินการ spend เงินของลูกค้ากับแบรนด์เราเนี่ยให้ได้ยาวนานที่สุด
อืม
การทำ CRM เนี่ยก็เป็นตัวช่วยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยยั่งยืนขึ้น
อืม
ไม่ใช่แค่ซื้อมาขายไป ซื้อขายแบบ1 ต่อ 1แล้วก็จบกันไป
แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามคือว่าสมมติยกตัวอย่างเช่นอ๋อฉันพูดไม่เก่งอ่ะฉันจะโทรหาลูกค้าไปทำ
อืม อ่าฮะ
CRM ยังไงแบบไหนได้บ้างอ่ะ
ครับ
เราทำ CRM แบบโทรอย่างเดียวได้ไหมหรือแบบพิมพ์คุยอย่างเดียวได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่หยกคิดว่าไงบ้างครับถ้าเกิดว่าไม่ทำเป็นอะไรไหมได้ไหม
อืม ถ้าถามไม่ทำเป็นอะไรไหม
อืม
ก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกตอนแรกเลยคือ
ครับ
ร้านที่หนึ่งทำกับร้านที่สองไม่ทำเพราะฉะนั้นความแตกต่างกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนละ
ครับ อืมอืม
ครับ
แล้วก็สำหรับคำถามที่บอกว่าอุ๊ยคุยไม่เก่งอ่ะ
อืมคุยไม่เก่งไม่กล้า
อืม
จะ
คุยอ่ะ
จะพิมพ์คุยอย่างเดียวได้ไหม
ครับ
ถามว่าพิมพ์คุยอย่างเดียวได้ไหมได้ครับพิมพ์คุยได้มีการโต้ตอบมีการเรียกได้ว่าขอให้ได้สื่อสารเถอะ
การพิมพ์คุยก็ถือเป็นการทำ CRM
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะต้องโทรอย่างเดียวถูกต้องไหม
ใช่
มันมีรูปแบบเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการเก็บ Data จากหลังบ้านระบบ
ครับ
อืม
การทำการพิมพ์คุยกันในแชท
อืม
อืม
การโทรเพียงแต่แค่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการโทรเนี่ยมันเห็นภาพมากกว่า
อืม
อืม
เพราะว่า เวลามีการคุยกันหรือต่อรองในเชิงธุรกิจกับลูกค้าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีช่องทางมีลูกล่อลูกชนที่สามารถไหลไปขายสินค้าให้ลูกค้าต่อเนี่ยได้ง่ายกว่า
ครับ ใช่
ใช่แล้วก็สำหรับการโทรเนี่ยบางคนก็กลัวอุ๊ยคุยไม่เก่งพูดไม่เก่งอ่ะจะทำได้ไหม
อืม อืม ครับ
ถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่รู้สักทีว่าเราทำได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นเริ่มครับแรกๆอ่ะอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเป็นเรื่องปกติ
ครับ แต่จริงๆ จริงๆแล้วลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการให้เราคุยทางการขนาดนั้นเนาะ
อืมอืม
อืม
การที่ผมกับหยกเนี่ยก็เคยโทรคุยกับลูกค้าเนี่ย
ใช่
คือไม่ต้องแบบสวัสดีครับผมโทรจาก
ใช่
บริษัท BTY Marketing หรืออะไรแบบจริงจังขนาดนั้นจริงๆก็คือการที่เราคุยแบบ
อืม กันเอง
กันเองกับลูกค้าอย่างเงี้ยเนาะแล้วจะ
คุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องว่าง่ายๆเถอะอ่า
ใช่เปิดใจคุยกับลูกค้าได้เลยเนาะแล้วลูกค้าก็จะบอก insight จริงๆของเขามาด้วยว่าปัญหาของธุรกิจเราตอนนี้คืออะไรต้องแก้ไขตรงไหน
อืม ใช่ครับ
เขาอยากได้อะไรเพิ่มเติมในการต่อยอดธุรกิจเนี่ยเขาก็จะบอกเราด้วย
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ต้องกังวลเลยเนาะใครที่พูดไม่เก่งเราถ้าเกิดเราคุยกันกับคนทั่วไปได้เนี่ยเราก็สามารถโทรคุยกับลูกค้าได้แหละ
ใช่ครับ อืม ใช
อ่า
เพราะว่าฉะนั้นมันไม่ต้องพูดลื่นพูดไหลตลอดก็ได้
่
ครับผม
อืม
ลูกค้าเข้าใจเพราะว่าลูกค้าเขาคุยกับคน
อืม
อืม
เขาไม่ได้คุยกับหุ่นยนต์อยู่เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ต้องการความ
อ่า
perfect
อืม
เขาอยากคุยว่าเอ้ยเนี่ยเขาอยากบอกว่าเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยปัญหาครีมของเธอเนี่ยทำให้ฉันหน้าแพ้เพราะสารตัวเนี้ยเอาสารตัวนี้ออกแล้วเอาสารตัวนี้ใส่แทนได้ไหมหรือ
อืม
อ่า
ว่าระบบของ Broadpang ตรงเนี้ยมีปัญหาแก้ไขให้หน่อยได้ไหมหรือเพิ่ม feature บางอย่างมาให้ฉันได้ไหมอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นการพูดคุยกันปกติเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องการโทรคุยพิมพ์คุย
อืม
แต่ขอให้เราทำ CRM เพราะว่า
ใช่
คู่แข่งทำทุกคนอยู่แล้วการตลาดสมัยนี้มันก็จะเริ่มดุเดือดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำการตลาดในรูปแบบต่างๆเพิ่ม
ดูเดือดอ่า ใช่
อืม
ขึ้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเท่านั้นในการทำการตลาดก็ขอให้พี่ๆได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อย
อืม ครับ
ส่วน3คนเราอาจจะพูดผิดพูดถูกตรงไหนบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราก็อาจจะพอรู้คร่าวๆเบื้องต้นก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยมาพูดคุยกันได้เลยเราก็จะมีทีมงานคอยบอกพวกเราอยู่พวกเราก็จะไปคอยตอบกันนะครับ
ครับ อืม ใช่ อ่า ครับ ครับผม อ่าใช่ครับหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูแล้วหรือว่ามีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้เราหยิบยกประเด็นอะไร
ครับ
เข้ามาพูดกันเนี่ยนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนะอย่าลืมติดตามกันนะครับ กับพวกเรารายการปังมา talk สวัสดีครับ
สวัสดีครับ